พระคุณยิ่ง ด้วยความปรารถนา ชัยวัฒน์ ศรีแก้ว สารบัญ อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ประวัติความเป็นมาหน้าห้า ชื่อบ้านนามเมืองหน้าหก ที่ตั้งหน้าแปด แหล่ง
สวัสดีครับ บทกวีเมืองสองธรรม เป็นแนวคิดที่เกิดขึ้นหลังจากได้ศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมาของจังหวัดนครศรีธรรมราช จากหลักฐานต่างๆ ทั้งหลักฐานทางโบราณคดี โบราณสถานโบราณวัตถุ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ เอกสารโบราณศิลาจารึก รวมทั้งงานศึกษาค้นคว้าวิจัยของนักวิชาการยุคใหม่ แล้วสรุปออกมาเป็นคอนเซปต์หรือความคิดรวบยอดชื่อเมืองสองธรรม ชัยวัฒน์ศรีแก้ว รจนาและให้เสียงอ่าน เมืองสองธรรม พระมหาธาตุเจดีย์นี้ล้ำค่า เป็นหลักมั่นพระพุทธศาสนาในสยาม จารึกก็กล่าวไว้ได้ใจความ สิ่งดีงามทำให้เท่ทุกเวลา เขารามโรม เขาเหม็น ลมเย็นชื่น เขาหลวงยืน สูงใหญ่พฤกษ์ไพรหนา ธรรมชาติ รื่นรม สมวิญญา เขาศูนย์ยอด ภูผา น่าเที่ยวชม มีต้นน้ำตาปี มีน้ำตก สายอุทก กะโรมกรุงชิง สิ่งสวยสม แอ่งกระทูนถ้ำตลอด ยอดนิยม ดุกลำพันธ์มีอุดม พรุควรเคร่ง แหลมตะลุมพุก และแม่น้ำปากพนัง หลากเรื่องราวหนหลัง ยังตรงเพง หาดหินงาม อ่าวขนอม พร้อมบรรเลง เป็นบทเพลงทะเลเริง บันเทิงใจ เมืองสองธรรม ลือเลื่อง คือเมืองนี้ นครศรีธรรมราช ชาติยิ่งใหญ่ หนึ่งธรรมะชำระจิต ล้างพิษภัย สองธรรมชาติ พงไพร ทะเลงาม หนึ่งธรรมะชำระจิต ล้างพิษภัย สองธรรมชาติ พงไพร ทะเลงาม จบบทกวีเมืองสองธรรม โปรดติดตามเรื่องราวอื่นๆใน YouTube ช่อง Deetojai Thaitai ถ้าชอบ กรุณากดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สวัสดีครับ
วัดและพระอุโบสถ เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมที่สำคัญทางศาสนา ตั้งแต่ปี ระหว่าง